สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดที่ พักสงฆ์ของปู่สี่สิบกันเนาะพี่น้องเนาะ ปู่สี่สิบ งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปดโค้งสุดท้ายที่พี่น้องเลยโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ เบิ่งบรรยากาศ รอบๆตรงปู่เฮ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทั้งศาลาทั้งกุฏิก็แล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปู่เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ป่ายาง มาเบิ่งเลขปู่สี่สิบพี่น้อง มีบ่อันพ่อค้า พ่อค้ามักตัวใด เลขดังมาตัวใด
แปดนั่นล่ะ
โอ้ยสองแปดมันนั่น นั่นแล้วมันดังมาแตะโดนแล้ว
ตัวเดียวแล้วมันดังอยู่เลย
อ่าแม่นเดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัว ดังมาแตะโดนแล้วคันว่าเลขสองแปดนั่นนะ ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายแล้ว
เด็กตัวอื่นก็โตเพิ่นมักไปมักมันไป เกิดเสี่ยงดวงกันแต่ละคน
แม่วันเกิดสองแปดนะลอตเตอรี่เห็นเมื่อตะโดดแล้วต่อออกมาทีแรกคน ลอตเตอรี่น่ะ
เหมือนเขาก็ซื้อเรียก
เลขตัวใด
โเกิดเพิ่นมักเพิ่นหยังอะไรฝันเรื่องหยังไป
แม่นอยู่
เอกที่ยูทูบดูหยังลงไปที่แหละ เป็นแนวทางไปเรื่อย
ปู่เขียนแล้วล่ะกรารนมัสการครับผม
วัน ล่าง
อันนี้ล่างบ่ครับนี่
วันไปที่ไหน หนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ดโอ้ อันนี้เลขล่างเนาะครับเนาะ มันล่มครับ เลขล่าง อันนี้มันที่บ่กลับหัวบ่ครับนี่
เป็นเรื่องทันได้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่บ่บ่ที่บ่ปีนบ่เนาะบาดนี้เนาะ ที่บ่กลับหัวเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งบ่เนาะ
เน้นไปที่เจ็ดศูนย์
โอ้สิไปหาซื้อทางใดเนาะเลขกัน เลขเจ็ดสี่ เลขเจ็ดสี่สิไปหาซื้อทางใดบาดนี้
ส่วนส่วนบนนี้สี่ชุดตรงๆเอาเน้นๆ
โอ้ คือมาตรงเลขหายากแล้วเนาะ
ตัวบนนี่จะเป็นตรงๆ เต็มสุดสิบห้าสุดตรงๆแต่ว่าเขาเน้นที่สี่กับ
อันนี้ชุดเต็มเนาะเพราะว่ามันโค้ง
งวดที่แล้วเขาก็เน้นเขาก็เน้น สี่กับศูนย์ที่แล้วเนาะ
ครับ
ที่ตัวตัวประกบ
อ่อนทับไว้ในปู
มันเป็นนั่น
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อโค้งสุดท้ายเลยดิบาทนี่บ่มีเวลาดิ
มักเลขเจ็ด
อันนี้คันจับชุดเต็มมันได้เท่าไหร่ครับมันมันได้มันได้เท่าไหร่อันเลขล่างนี่
เลขล่างก็สิบห้าสุด
โอ้สิบห้าชุดด้วยกัน แต่ว่า
แต่ว่ามาเด่น ที่หนึ่ง
โอ้มันชนที่หนึ่ง ชนหนึ่ง คันบ่มักปูจับนี่เขาจับออกก็ได้เห็นบ่ครับนี่
เป็นแถวเดียว
ห้าศูนย์หนึ่ง เอามาประกบใส่กับเก้าหนึ่งโอ้มันอยู่ครับ มันล่มโอ้คือล่มดีมันดีแดด ล่มดีแดดก็ออกบาดนี้เฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงดอก
เอาเดี๋ยว
ครับแต่หมู่บ้านนี่ก็แม่นหน่อยๆเฮ็ดอยู่ตลาดก็ได้ มีแต่เฮ็ด
พันเก้า
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา บนวิ่งเอ้ยล่างเนาะผู้เอาล่างไว้ทางหน้าก่อนเพราะว่าเลขล่างออกก่อน ล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งก็ได้
หนึ่งหนึ่งก็ได้เห็นไหมครับเพราะว่ามันชนที่หนึ่งได้
ตัวนี้มันจะมาตัวหนึ่ง
อืม ว่าสามตัวมาตัวหนึ่งต้องมีไม้เห็นนั่นบ่ครับ
สามตัวมาหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เดินยาวไปได้นะหาสิบงวด ตัวตัวสามตัว มาหนึ่งถึงสองตัวเนี่ย ตัวนี้ เฉพาะสิบหน่วยนะ สิบหน่วยบน มันมันมันสี่สิบหกงวดโอ้ย ห้าสิบหกงวดประมาณนี้
เอาบนวิ่ง
ตัวตัวนี้ประมาณเก้าสิบแปดงวด
เอาปูบนวิ่งตัวใดปูเลขวิ่งคือบ่มีเลขบน
บ่วิ่งเน้นให้เลย หลักสิบอ่ะเอาเขาเน้นใส่หลักสิบจังสิไหม
ครับ
เน้นใส่หลักหน่วยจังสิไหม ตัวนี้มันจะเป็นหลักหน่วย นี่มันจะเป็นจังซี่ แบบทุกงวดเอา เอาเฮ็ดกันมานี่ คือตัวนี้มันจะมาหลักหน่วย งวดก่อนมันก็ สี่เก้าศูนย์หนึ่งเนาะมันออกสองสี่ งวดนี้ก็ได้สี่เก้าสอง ตัวนี้มันผิดงวดงวดที่แล้ว อันนี้มันหัวตะพลิกมาเดี๋ยวเด่น เดินยาวๆ อันเขาเลยเอาแต่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ ที่มันเดิน เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดงวด นี่ละงวดนี้มันตัวนี้นี่มันจะได้ตัวนี้ เอาสูตรนี้เอาสองสูตร ตัวเดียวเขาใส่สามสูตรมามันผิดสูตรนี่คือผิดไปเลยมันสิได้
ครับ อ่ะพี่น้องเราก็แคปหน้าจอเอาบนนี่มี เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ปูวงกลมที่เจ็ดศูนย์ แต่ว่าในตัวเจ็ดสี่นี่ล่ะ ระวังเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนี่บ่มีหม่องขี้หาแล้วเด้นี่ อยู่บ้านผมบ่มีหม่องขี้เอาแล้วนี่จะสิไปหาใส่
เจ็ดสี่บ่
ครับเจ็ดสี่นี่
สี่เจ็ดหนึ่ง
ล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ระวังมันสิเป็นหนึ่งหกซะละ โอ้ยมักอัน อิหยังก็ล่ะ มักยางไหม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้โค้งสุดท้ายแล้ว มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เพิ่นก็ มาจอดทาล่ะ
เป็นแนวทางไป
ครับไปเป็นแนวทางลอตเตอรี่ก็บ่มีดอกนี่สี่เจ็ดนี่บ่มีแล้ว อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เรื่อยๆเฮงปังๆกัน การนมัสการปู่ครับผม
อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
นั่งก็ได้